สวัสดีครับ rayong koi fish farm ครับ ดอยคาราชิครับ Marujyu koi farm คาราชิตัวนี้เป็นปลาที่มีความพิเศษนะฮะในเรื่องของสีสันเนี่ย เขามีความเหลืองสว่าง คือความพิเศษของเขาคือไม่ว่าจะอยู่ในบ่อที่อยู่กลางแจ้ง <coughs> หรืออยู่ในบ่อที่อยู่ในร่ม สีเหลืองของเขาเนี่ยไม่มี drop นะฮะ เหลืองยังไงเหลืองอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วพิเศษอีกอย่างนึงคือเป็น red eye นะฮะคาราชิตาแดงนะครับ ตาแดงทับทิมสวยมากนะฮะตา นะฮะขนาดปัจจุบัน 60 เซนครับ ว่ายในบ่อนี่สีสว่างสวยงามมากนะฮะ ปลาตัวนี้เป็น Nisai นำเข้านะฮะผมไปช็อปมาเนี่ยไปคัดมาจากฟาร์มของคุณชิเกะนะฮะ มารุจู ที่โอจิยะนะฮะโครงสร้างปลาใหญ่ในอนาคตอย่างมากๆนะฮะและอย่างที่เพื่อนๆทราบสำหรับปลาที่เก็บเป็น Nisai ที่ญี่ปุ่นคือเป็นปลาที่ดีตั้งแต่สมัยเป็นโทไซนะฮะคือญี่ปุ่นเขาจะเก็บปลาโทไซเพื่อทำเป็น Nisai เก็บไว้นะฮะท่านใดที่ไปช็อปปลาที่เป็น Nisai ก็จะทราบดีนะฮะว่าเป็นปลาที่เขาค่อนข้างรักและก็ดูแล ดูสีสันนะฮะเคยเห็นน้ำดอกไม้สุกไหมฮะมะม่วงน้ำดอกไม้สุกมันยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วลักษณะโครงกะโหลกโครงหน้าเขาเนี่ยเหมือนแป้ยิ้มนะฮะโครงกะโหลกเขาเหมือนปลาหลักเลยนะฮะดูนะฮะสีเหลืองสว่างนวลสวยมากฮะเป็นดอยที่มีสรีระที่สวยงามและสีสันสว่างสวยงามมากลมค่อนข้างแรงนะฮะที่ระยองวันนี้โหนกหลังก็กำลังยกนะกำลังสวยตามวัยนะฮะดูนะฮะดูโหนกหลังนะฮะดูสีสันท่านใดที่ชื่นชอบปลาสีเดียวนะฮะแล้วว่ายสีทองในบ่อนะฮะสีเหลืองนะเหลืองออกโทนแบบสว่างอ่ะมันไม่ถึงขั้นเป็นทอง แต่มันคือเป็นโทนเหลืองแบบเหลืองมากฮะเหลืองสว่างมากดอยคาราชิฮะ Marujyu koi farm 60 cm ครับ red eye ฮะคาราชิตาแดง Rayong Koi ครับ ขอบคุณครับ